สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนิสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยครับวันนี้
ครับครับ
วันนี้จริงๆแล้วอยากขออนุญาตเป็นตัวแทนเอ่อคนดูและสื่อทุกๆสื่อคุยกับทาง โอ อาร์ โดยเฉพาะทาง Lubricant ของเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการจัดงานครั้งนี้ขึ้นมาครับ
ครับวันนี้ในนามของปตท.น้ำมันการค้าปลีกหรือ โอ อาร์ นะครับรู้สึกดีใจมากที่เราได้จัดงานครั้งนี้วันนี้จัดกิจกรรมนี้เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อคนไทย
ครับ อ่า
วันนี้ประเทศไทยเองเนี่ยอยู่ช่วงของการเปลี่ยนแปลงช่วงของโควิด
ครับ
วันนี้กิจกรรมดังกล่าวเนี่ยจะเผยแพร่ทั่วโลก จะให้คนไทยเราเนี่ยสามารถ ต้อนรับนักทั่วโลกได้ไอ้เป็นข้อหลักของเราก่อนนะข้อต่อมาเนี่ยเรียกว่าในเรื่องของในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยนะครับมันเป็นการแข่งขันที่ให้โอกาสคนไทยด้วย
อ่าใช่
เด็กไทยแล้วผลการตอบรับของการเข้าชมครั้งนี้นะครับ บัตรขายภายในสามนาทีจบแล้วฉะนั้นเป็นเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากฉะนั้นวันนี้นะครับผมว่าการแข่งขันในองค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ย
ใช่
โอ อาร์ ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อส่งเสริมให้คนไทยวันนี้นะฮะหนึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเป็นที่รู้จักของโลกพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว
ครับ ครับ
อันที่สองการแข่งขันครั้งนี้ให้โอกาสเด็กไทยนะครับแล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมไทยด้วย
ครับผมโอ้ยดีงามมากๆเลยครับแล้ววันนี้ด้วยความยิ่งใหญ่ของ
อ่า
MotoGP ครั้งนี้ครับไม่ทราบว่าได้เตรียมกิจกรรมอะไรที่จะให้คนที่มาร่วมงานหรือว่าแฟนๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ของเรายังไงอย่างไรบ้างครับ
ได้ครับวันนี้เรามีจัด โอ อาร์ Pavilion ของเรานะครับในนั้นก็จะมี product ของเราคือมี พี ที Station นะครับแล้วมี อี วี Station นะครับแล้วรวมถึงผลิตภัณฑ์ Lubricant แล้วก็เราจะมี product ของเราเช่นวันนี้มี Texas Chicken มาคาเฟ่เมซอนหุ้นพันอยู่แล้วนะครับรวมถึงจะมีคามุทีที่เป็น product ใหม่ของเราแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายรวมถึง souvenir ที่เป็นภายใต้โลโก้ของ MotoGP
ครับ
นะครับเพื่อจะให้ท่านซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกได้
เป็นเป็นงานที่ผมผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเห็นแล้วชื่นใจ
ครับครับ
ว่าคนไทยของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของประเทศไทยการท่องเที่ยวเอ่อ โอ อาร์ หรือ พี ที Lubricant หรือว่าในองค์กรปตททั้งหมดเนี่ยเราขึ้น status ขึ้นไปอยู่ในระบบสากลโลกเลยนะครับวันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็อีกอีกคำถามหนึ่งที่ผมจริงๆผมเป็นนักแข่งปตทอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของการสนับสนุนแนวทางของในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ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  ครับครับ คือวันนี้นะครับรายการ โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสองเนี่ย เป็นต้นแบบที่เราดำเนินการต่อเนื่องนะครับเป็นปีที่สามแล้วนะครับแล้วก็เราการจัดแข่งขันเรื่องของ Big Big Bike นะครับวันนี้เรามีการอย่างต่อเนื่องเพื่อจะให้เวทีเพื่อให้คนไทยเราเนี่ยครับมีเวทีในการลองแข่งขัน
ครับ
นะเพื่อเป็นเวทีที่ให้คนไทยเนี่ยได้แสดงฝีมือเป็นที่ประจักษ์นะครับอย่างวันนี้รายการ โอ อาร์ Thailand Grand Prix เนี่ยก็จะมีนักแข่งไทยสมเกียรติในการที่เป็นตัวแข่งซึ่งซึ่งมันก็เกิดจากการที่เราได้พัฒนา จากการแข่งขันเราจัดมาต่อเนื่องนะครับ ผ่านกระบวนการของผลิตภัณฑ์หล่อลื่นของเรา พี ที Lubricant เพื่อจะให้ส่งเสริมคนไทยได้มีเวทีในการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะให้คนไทยนั้นเติบมีโอกาสเข้าสู่การแข่งขันระดับสากลได้นะครับครับ
ฮะ โหยินดีมากๆเลยนะครับ
ครับครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องต้องสำหรับผมเนี่ยขออนุญาตเป็นตัวแทนคนไทยทุกคนขอบคุณทางปตทและ โอ อาร์ มากๆที่แบบว่าให้โอกาสเอ่อนักแข่งไทยประเทศไทยและการท่องเที่ยวด้วยการมาร่วมพัฒนาโปรเจกต์ให้ออกมาสมบูรณ์และยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นะครับ
ครับครับ ครับเราจะมีการแข่งขัน โอ อาร์ Superbike บี อาร์ ไอ ซี
อู
ในเดือน้หน้านะครับ ติดตามนะฮะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่จะให้คนไทยเราเนี่ย ได้แสดงฝีมือนะครับ
อันนี้อันนี้เรามีกี่ race ครับอันนี้
ผมตอนนี้เรามีอย่างต่อเนื่องจะมี race สุดท้ายเนี่ยซึ่งจะเป็นเดือนหน้าเนี่ยครับ
ฮะ
ในในการดำเนินการนะฮะซึ่งจะเป็น
อ๋อเป็น race สุดท้ายเป็น final ครับ
อ่าเป็นรอบสุดท้ายนะครับซึ่งจะเป็นอีกรายการหนึ่งที่คนไทยเราได้ฝีมือครับ
อืม โอ้ยอันนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆผมว่า pavilion ไม่ต้องรื้อเลยดีกว่าครับ
<laughs>
ขอบคุณมากๆ
ครับผมสวัสดีครับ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 
ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณมากๆครับ